ช่วงสารคดีชีพจรข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไป เข้าถึงความสงบภายในจิตใจ กลับไปหาบ้านที่แท้จริงที่อยู่ภายใต้จิตใจของคุณผู้ชมเอง ก็คือที่วัดปทุมวนารามนั่นเองครับ ที่วัดปทุมนั้นถึงแม้ว่าจะตั้งอยู่ท่ามกลางป่าคอนกรีต ตั้งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ทีมข่าวของเราลงไปสำรวจลงไปปฏิบัติธรรมที่นั่นก็พบว่าที่นั่นน่าแปลกใจนะครับว่ายังคงสามารถที่จะรักษาความสงบเอาไว้ได้ ติดตามจากสารคดีชีพจรข่าวชิ้นนี้ครับ
ความสับสนวุ่นวาย เร่งด่วนและรวดเร็ว ดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิถีชีวิตของคนในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร ที่วันวันหนึ่งจะมีผู้คนพลุกพล่านมากหน้าหลายตา ความเจริญทางวัตถุ ทั้งตึกรักฟ้า โรงแรมที่หรูเลิศ และศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ชวนให้เราหลงไหลและเพลิดเพลินไปกับมัน เราโหยหาความสะดวกสบายจากสินค้าและบริการต่างๆ ที่ชวนให้เราฟักเงินในกระเป๋าอย่างไม่ยั้งคิด เพื่อแลกกับความต้องการที่เกิดขึ้น การแข่งขันเพื่อเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ตามมา ดูเหมือนว่าชีวิตนี้เราใช้ชีวิตบนฐานของความคิดผู้อื่น จนลืมกลับมาหาบ้านที่แท้จริงในจิตใจ เป็นเรื่องธรรมดาที่ในทุกๆวันบนรถไฟฟ้า BTS จะเต็มไปด้วยผู้คน และคงเป็นเรื่องธรรมดาอีกเช่นเดียวกันที่ผู้ใช้บริการ BTS จะต้องเตรียมใจมาเบียดเสียดกับคนจำนวนมาก ระหว่าง BTS ชิดลมกับสยาม ถือว่าเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่มีผู้คนคึกคักเป็นพิเศษ มีศูนย์การค้าขนาดใหญ่และตึกสำนักงานเต็มไปหมด ขณะเดียวกันเมื่อมองลงมาบน BTS ในช่วงนั้น ก็ต้องสะดุดตากับวัดที่อยู่ท่ามกลางป่าคอนกรีต ถูกแล้วครับ เรามุ่งหน้ามาที่นี่ วัดปทุมวนาราม
ความวุ่นวายกับความสงบร่มเย็นดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะพิสูจน์ได้เห็นว่าท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ความสงบก็ยังเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะตั้งอยู่ท่ามกลางย่านเศรษฐกิจ ซึ่งมีผู้คนมากมาย และก็มีห้างสรรพสินค้าใหญ่2แห่งขนาบข้างด้วยกัน ด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นสยามพารากอนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนั้นก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสิ่งเร้าที่เป็นยั่วยวนกิเลสมากๆขนาดนี้ ที่นี่ก็สามารถที่จะสวนกระแส และนำพาความสงบเข้ามาสู่จิตใจของคนที่มาเยือนวัดแห่งนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ
ขึ้นแท็กซี่มาเขาบอกว่าเอ้า มันใช่วัดเหรอหลวงพี่อะไรประมาณเนี้ยคือเขาไม่คิดว่าตรงนี้มีวัดไง ในส่วนบางครั้งเนี่ย ผมก็ผ่านมาบ่อยนะแต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นวัดแบบข้างหน้าเนี่ย คือจะดูเหมือนมันไม่ใช่วัดเลย <laughs> แต่ถ้าเดินเข้าไปข้างหลังมันจะร่มรื่นมีป่าสบายใจนะเข้าไปข้างในสงบ ป่าปูนกับป่าธรรมชาติป่าดิบกับป่าปูน ป่าปูนเนี่ยมันจะทำให้เดือด ร้อนใจร้อนกายใช่ไหม พอเราเข้าป่าไม้หรือว่าเข้าสู่ที่มันเย็นๆนะเรารู้สึกว่าสบายกายสบายใจมี ไม่ต้องไปยึดถืออะไรพอเดินออกจากป่าเท่านั้นมันร้อนมันร้อนมันรุ่มมันกังวลก็กระวนกระวายใจเอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้ มันแตกต่างกันไหมอ่ะ
ผมเป็นอีกคนหนึ่งครับที่มักเข้ามาหาความสงบในวัดปทุมอยู่บ่อยๆ เดินเข้ามาจากหน้าวัดถึงหลังวัดก็จะเจอกับสวนป่าอันร่มรื่น ซึ่งทำให้เราแปลกใจมากว่าท่ามกลางป่าคอนกรีตขนาดใหญ่ใจกลางเมืองหลวง ยังคงมีป่าธรรมชาติที่คงไว้ทั้งความสดชื่น และความสงบเอาไว้ได้ ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้ามาในเขตสวนป่าแห่งนี้ อากาศที่นี่ดูเย็นลง พาทำให้ใจของเราเย็นลงตามไปด้วย ปกติเรามักจะทำตัวไม่ถูกเมื่อจะเข้ามานั่งสมาธิภายในวัดตามปกติทั่วไป ความเขินอาย ความไม่แน่ใจก็เกิดขึ้นตามมา แต่ที่นี่เรื่องเหล่านี้จะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เพราะว่าบรรยากาศของที่นี่ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านของเรา และผู้คนต่างเป็นกันเอง ในช่วงเย็นของทุกวันจะมีการทำวัดเย็นและเดินเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วย
บทสวดมนต์ที่นี่ก็จะเป็นอะไรที่พิเศษกว่าวัดอื่นนะครับ มันจะมีพูดถึงเรื่องความสกปรกของร่างกาย ตัวเราเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่สกปรก เราควรจะแบบว่าทิ้งอัตตาของเราไปซะแล้วแบบว่าอยู่กับ
อยู่กับปัจจุบันอยู่กับ
ความเป็น ใช่ครับ
มันเหมือนว่าที่นี่เป็นสถานีเติมสติไหมครับ
ใช่
ที่เวลาเราช้อปปิ้ง
ใช่บางทีอะไรขาดๆไป แล้วก็เข้ามาที่นี่มันก็มีความยับยั้งชั่งใจในการที่จะจับจ่ายใช้สอยด้วย
ถ้าวัดปทุมวนารามแห่งนี้สามารถที่จะยืนอยู่สวนกระแสท่ามกลางความวุ่นวายได้ ก็คงไม่ต่างอะไรจากตัวเราที่ถึงแม้ภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด แต่ภายในจิตใจต้องร่มเย็นตลอดเวลา
ก็เป็นความสงบที่เกิดขึ้นภายในจิตใจนะครับ บรรยากาศที่นั่นถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายในภายนอกวัด แต่ว่าพอเข้าไปในวัดแล้ว ก็สงบลงอย่างไม่น่าเชื่อครับ